สวัสดีค่ะดรุณีช้างแดงค่ะ วันนี้พาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมมาที่โรงรับซื้อมังคุดนะคะ วันนี้เรามีอะไรหลายอย่างที่จะนำเสนอนะคะ โรงนี้แต้วบ้านแพ้วนะคะ เจ้าของโรงน้องแนทค่ะนี่ค่ะ น้องแนทนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ขุนแผนไม่อยู่เนาะ วันนี้ช้างแดงพาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมมาดูมังคุดสวยๆงามๆนะคะ นี่นะคะ มังคุดสวยงาม ลูกเขียวๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวช้างแดงจะพาไปดูเครื่องคัดมังคุดนะคะ ตอนนี้เราดูคนเทมังคุดไปก่อนนะคะ นี่นะคะ <laughs> เราดูคนเทมังคุดกันไปก่อนเนาะ จะเดินกล้องเร็วก็กลัวคุณผู้ฟังคุณผู้ชมจะเวียนหัวนะคะ ก็เลย เอาอย่างนี้เนาะธรรมชาตินะคะ ให้ภาพเล่าเหตุการณ์นะคะ แนทบอกข้างในปิดเพลงที เดี๋ยวลิขสิทธิ์ <laughs> ค่ะ เราจะดูการเทมังคุดไปก่อนนะคะ เดี๋ยวช้างแดงจะพาไปดูเครื่องคัดมังคุดนะคะ ปัจจุบันนั้นเราก็ไม่ต้องใช้คนนั่งคัดแล้วเนาะใช้เครื่องคัดนะคะ ทำไมถามบางท่านสงสัยนะคะ ว่าทำไมถึงเก็บมังคุดลูกเขียวๆลูกดิบมา สำหรับการทำมังคุดส่งนอกนะคะ เราต้องใช้มังคุดลูกเขียวๆเนาะกว่าจะเดินทางไปต่างประเทศนะคะ ก็สุกพอดีนะคะ เดี๋ยวช้างแดงจะพาไปดูเครื่องคัดมังคุดนะคะ วันนี้ข้างหน้าก็เทกันเกือบเสร็จแล้วเนาะเราก็จะมีการชั่งด้วยอย่างนี้นะคะ เราจะไปดูข้างในกันนะคะ ว่าการคัดมังคุดนั้นเป็นอย่างไรนะคะ ข้างในก็จะมี สองเครื่องนะคะ และนี่คือ <laughs> มังคุดเบอร์สวยๆนะคะ เราจะไปดูเด็กๆสำหรับโรงนี้แต่วันแพ้วนะคะ จะมีเครื่องอยู่2เครื่องด้วยกันนะคะ ก็จะมี วันนี้เรามาดูเครื่องคัดมังคุดกันนะคะ <laughs> ไหนโชว์ความหล่อหน่อย <laughs> นี่นะคะ คัดไม่ใช่เครื่องคัดอย่างเดียวนะคนก็ต้องช่วยเครื่องด้วยเนาะเพราะว่า แบบนี้นะคะ นี่คือเครื่องคัดมังคุดและถ้าเราไปอีกจุดหนึ่ง เราจะช้างแดงจะพาไปดูนะคะนี้ปัดดำออกมาแล้วนะคะ เป็นมังคุดสวยๆนะคะให้ภาพเล่าเหตุการณ์นะคะ และ เมื่อขึ้นมาถึงตรงนี้เขาจะมีช่องเป็นไซส์นะคะ ลูกเล็กก็จะตกลงมา ก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ และนี่คือเบอร์ใหญ่นะคะนี่นะคะ เบอร์ใหญ่ เครื่องก็แยกออกมานะคะนี่เป็นเบอร์รองนะคะ นี่จัมโบ้สุกนะคะ นี่นะคะ แล้วเราจะดูกันใกล้ๆนะคะ สีสันออกมาสวยนะ แล้วเราก็จะไปดูอีกเครื่องหนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นอีกเครื่องหนึ่งนะคะ นี่จะเป็นเบอร์เล็กนะ มันก็จะปนกันมาทุกไซส์นะคะ อันนี้ให้ภาพเล่าเหตุการณ์นะคะ สีสวยมากเลยนะคะ นี่นะคะ <laughs> คนนี้นี่อยู่หลายปีมากเลยนะตั้งแต่ลงแน็กเปิดเลยมั้งเนี่ยใช่ไหม <laughs> หลายปีแล้วนะคนเนี้ย <laughs> ก็เป็นลงที่เราส่งมังคุดประจำนะคะ วันนี้มาขอถ่ายก็ <laughs> ขอถ่ายเครื่องคัดมังคุดนะคะ เพราะว่าเราเคยเห็นทุเรียน40 ตันแล้ววันนี้มาดูมังคุดกันบ้างเนาะ มังคุดเบอร์สวยนะเบอร์สวยจะอยู่ประมาณนี้นะ <laughs> นี่นะคะ แต้วบ้านแพ้วนะคะ ดำเนินงานโดย ขุนแผนกับน้องแนทนะคะเป็นเจ้าของ <laughs> นี่ก็คือเจ้าของร้านนะคะ <laughs> น้องแนทของเรานะคะ ลงแต้วบ้านแพ้วดำเนินงานโดยขุนแผน กับน้องแนทนะคะเป็นเจ้าของนะคะ ช้างแดงก็มาส่งมังคุดที่นี่เป็นประจำทุกปีนะคะปีนี้ได้ของขวัญไปด้วยนะคะแก้วน้ำวันนั้นเราได้โชว์แก้วน้ำกันไปแล้วเนาะจะหามุมจบภาพที่สวยงามนะคะ <laughs> ฝากคลิปดรุณีช้างแดงด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ